สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1one.asia ไปที่สปป.ลาวกันต่อ ล่าสุดมีรายงานข่าวว่ากระทรวงป้องกันประเทศสปป.ลาวได้ร่วมมือกับประเทศเบลารุสทดสอบความสามารถในการยิงขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ C 125-2TM ประสบความสำเร็จ พร้อมเดินหน้าพัฒนาทักษะทางเทคนิคและเทคโนโลยีให้สูงขึ้น เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ สำนักข่าวลาวเนชั่นแนลเรดิโอรายงานว่า เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2565 กระทรวงป้องกันประเทศสปป.ลาวได้ร่วมมือกับบริษัทพัฒนาอาวุธของประเทศเบลารุส ได้ทดสอบความสามารถในการยิงขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน C 125-2TM ในสนามที่สปป.ลาว โดยมีพลเอกจันทร์สมรจันยาลาศรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันประเทศสปป.ลาว พร้อมด้วยฝ่ายที่เกี่ยวข้องและบุคลากรทหารผ่านศึกเข้าร่วม พลจัตวาสมพรมิตรภาพรองหัวหน้ากรมใหญ่เสนาธิการกองทัพสปป.ลาวหัวหน้าผู้รับผิดชอบการทดสอบการยิงขีปนาวุธกล่าวว่า หลังจากทำการฝึกในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่เทคนิคของกองพลป้องกันภัยทางอากาศกองทัพประชาชนลาวได้เรียนรู้วิธีการใช้อาวุธ รวมทั้งศูนย์บัญชาการทางอากาศและเคลื่อนที่ยุทธวิธีแบบจำลอง และวิธีการที่ใช้ในระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศอุปกรณ์ข่าวกรองการต่อสู้ในสนามรบของกองกำลังป้องกันภัยทางอากาศ เนื่องจากการยิงขีปนาวุธเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการฝึกและการทำลายเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ในโอกาสนี้พลเอกจันทร์สมรจันยาลาศได้ชื่นชมผู้ที่รับผิดชอบและเจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคที่เข้าร่วมการฝึกอบรมนี้ ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมากในการยิงจริงและสามารถบรรลุเป้าหมาย และว่าจะมีการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาทักษะทางเทคนิคและเทคโนโลยีให้สูงขึ้นและทันสมัยเพื่อเสริมกองทัพ ครับทุกประเทศต้องมีกองทัพเพื่อรักษาอำนาจอธิปไตยของตนเอง และเมื่อมีกองทัพแล้วก็ต้องมีการพัฒนากองทัพและอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ทันสมัยเพื่อสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และการพัฒนาของสปป.ลาวนี้ก็จะเป็นการเสริมสร้างให้กองทัพของอาเซียนแข็งแกร่งขึ้น และก้าวหน้าไปด้วยกันครับ